โอเค ปิดฝาหม้อน้ำได้ <laughs> อาการหนักแบบนี้ช่วยบอกทีเจ้าของจะด่าไหม <laughs> คันนี้ที่เช็คสายไฟแล้วก็น้ำแตกนะครับจากคลิปก่อน ทีนี้เราก็ทำการแก้ไขแล้วตีราคาบอกเจ้าของไปว่า สามพัน กว่าบาท อ่ะ ทีนี้เจ้าของบอกว่าจัดการทำได้เลย ทีนี้ผมกลัวเจ้าของจะด่านะครับ ตอนนี้ก็ติดเครื่องนะครับ เรามาดูกันก่อน <laughs> ก็จากคลิปก่อนเห็นไหมที่น้ำแตกพุ่งกระฉูดเลย อันนี้เราเปิดฝาหม้อน้ำไปแล้วโอเค ปิดฝาหม้อน้ำได้ <laughs> ก็ทำการแก้ไขเรียบร้อย ทีนี้ที่ผมกลัวเจ้าของด่าเพราะผมตีราคาไป สามพัน กว่าบาท แล้วตกลงทำไปทำมา พอเขียนบินถึง มันไม่ถึง สามพัน นะดิ มันเหลือ สองพัน กว่าบาทเองอะเพราะว่าลูกมันไม่เป็นไร ลูกแหวนมันยังใช้ได้ ทีนี้ อ่าปาดเสื้อปาดขวา ปักกิน เสื้อกินขวายางขวาครอบวาล์วซีลวาล์วเจียบ่าวาล์วน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายแล้วก็ค่าเช็คระบบไฟที่สตาร์ทติดติดดับดับด้วย รวมค่าแรงยกเครื่องออกใส่เครื่องเข้าประกอบ รวมค่าแรงทั้งหมดอ่ะพันห้าและค่าของประมาณพันหนึ่งเนี่ยไม่รู้ว่าลูกค้าจะด่าผมไหมนะเพราะตีไปสามพันกว่าทำแล้วอ่ะมันไม่ถึงไง <laughs> โอเคนะเดี๋ยวก็ประกอบส่งงานได้แล้วคันนี้หลายวันแล้วอ่านะเพราะถ้าฝืนขี่ตอนนั้นนะถ้าลูกค้าฝืนเอาไปขี่ก็เรียบร้อยนะเพราะน้ำมันแห้งน้ำแตกเลย <laughs> ก็เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆ อย่าลืมมาไปลอง เรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนา ผมเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้ <laughs>